สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับพลอยพรชนกสันฐานชัย และการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งเฉลิมพระเกียรติสพฐสานต่อมรดกไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะพลอยอยู่ในภาพบรรยากาศการถ่ายทอดสดของรอบชิงชนะเลิศค่ะ โอ้โห รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆทั้ง แปด ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบในวันนี้มากๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยน้องๆจะต้องขึ้นแสดงบนเวทีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปชมภาพบรรยากาศในงานกันดีกว่าค่ะ
การประกวดค่ะวงดนตรีลูกทุ่งเฉลิมพระเกียรติสพฐสานต่อมรดกไทยค่ะ
ครับ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับพวกเขาต้องฝ่าฟันมาเยอะมากนะครับทั้งเรื่องของการได้รับคำแนะนำดีๆนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาจนน้องๆในวันนี้เนี่ยได้มาทำการสานต่อมรดกไทยนะครับได้อย่างงดงามแล้วก็ภาคภูมิใจจริงๆนะครับเราก็ได้มีการแสดงนะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสนี้ครับจึงได้มีการจัดทำการแสดงโชว์ชุดพิเศษนะครับที่ต้องบอกว่าอลังการจริงๆครับโดยได้ประพันธ์บทเพลงใหม่รวมถึงรูปเรียงเสียงประสานขึ้นในการแสดงชุดพิเศษที่มีชื่อว่าพ่อแม่และแผ่นดินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถือบัตรประชาชนแสดงตัวตนว่าเป็นคนไทย
ต้นทุนพลังแรงใจตกถิ่นฐานใดพกไปทุกที่
พ่อแม่และแผ่นดิน คือทรัพย์สินที่ใจเรามี
เหงาเรายังมีพ่อ ท้อเรายังมีแม่ เจ็บแทบตายพ่ายแพ้แต่ยังมีแผ่นดินให้อยู่ เขียนไว้กลางห้องใจ บอกจุดหมายที่ใจทนสู้ ลูกไทยทุกคนย่อมรู้ คือพ่อแม่และแผ่นดิน
และที่คุณผู้ชมชมจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นแค่การแสดงเปิดงานเท่านั้น แต่แหมยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กับการแข่งขันในวันนี้เลยล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพลอยเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านก็คงอยากจะชมภาพประมวลการแข่งขันของน้องๆทั้ง แปด ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบในวันนี้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะสำหรับการแข่งขันลูกทุ่งสพฐสานต่อมรดกไทยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งได้จัดการแข่งขันรอบรองชนะเลิศกันไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ จากโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรกนะคะคณะกรรมการของเรายังคงทำงานกันอย่างหนักค่ะทั้งครูเทียมชุติเดชทองอยู่ผู้คร่ำวอดในวงการลูกทุ่งที่หลายๆคนมักคุ้นหน้าคุ้นตาในฐานะครูผู้เชี่ยวชาญในการเต้นและการแสดงบนเวทีค่ะท่านก็จะมาให้คะแนนในด้านนี้ ส่วนกรรมการท่านต่อมานะคะครูแดนบุรีรัมย์ท่านเป็นปรมาจารย์ในด้านนักร้องและเสียงร้องค่ะเรียกได้ว่าน้องคนไหนร้องผิดคีย์รอเรือลอลิงไม่ชัดแล้วก็ครูแดนจับผิดได้แน่นอนค่ะ ส่วนกรรมการท่านสุดท้ายนะคะครูเรืองยศพินทองท่านนี้มีโสตในด้านการฟังที่แยกแยะโน้ตแต่ละตัวได้อย่างละเอียดทั้งหนักทั้งเบาต้องชัดเจนแน่นอนค่ะว่าท่านจะไม่คำแนะนำและให้คะแนนน้องๆในด้านดนตรีค่ะวงไหนที่แม่นโน้ตจังหวะเป๊ะน้ำเสียงได้ครูเรืองยศก็จะเทคะแนนให้เต็มๆเลยเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยเลยค่ะจากการแข่งขันสองวันที่ผ่านมามีโรงเรียนที่เข้าประกวดทั้งหมด ยี่สิบห้า วงค่ะและคณะกรรมการของเรานะคะก็ได้คัดเลือกให้เหลือ แปด วงดังนี้ค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการผ่านเข้ารอบมาด้วยคะแนน ห้าร้อยยี่สิบสอง คะแนนค่ะ
โธ่คนดีดูสิเจ้าไม่น่าทำมันเหมือนเหยียบย่ำ
อย่าให้พ่อพี่คอยเจอฝันฝันเจอเจอว่าลูกมา
โรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยา ห้าร้อยยี่สิบสอง คะแนน
เรียมเลือลืมแล้วนั้น ควัน ของงอย
บางปะกงนะคงคือลงลงใจอนงก็คงและเลื่อนกะล่อน ปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จาง
โรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน
พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนไม้เขียวพา
แค่เพียงสมมติว่าหยุดพบกัน ใจฉันก็สั่น
โรงเรียนโคกสลุงวิทยา ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน
พระเป็นแสงทองส่องความเมตตากับเรา ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกันจากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
โรงเรียนศรีนคร ห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน
อยากจะจำแต่มันฝัง ใจ ไม่อาจอภั โอ้ยป้าอ่อนโกหกฉันเดินเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา
โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีห้าร้อยสิบห้า
ดวงจันทร์แถวสุพรรณบุรี
คะแนน
ลาดฟ้ามาเด่นดีที่เมืองหลวง เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหล่อด้วยแถมนั่งทำไมถึงหล่อขนาดนี้
โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ห้าร้อยสิบห้า คะแนน
เที่ยวหามาให้ ในตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้อออก
โรงเรียนนวมินทราชูทิศ กรุงเทพมหานคร ห้าร้อยสิบห้า คะแนน
สอนท้ายกันมา เมื่อสุริยาจูบดิน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เห็นการแสดงของแต่ละวงแล้วนะคะ เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยเลยค่ะ แพ้ชนะไม่ว่าแต่งานนี้น้องๆขอจัดเต็ม เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ ดูจากคะแนนแล้วตามกันมาติดๆ และแต่ละวงที่เข้ารอบคงต้องกลับไปงัดไม้เด็ด เพื่อมาประชันกันในรอบชิงชนะเลิศค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและก็ถึงเวลาที่คุณผู้ชมและทุกคนรอคอยนะคะนั่นก็คือการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศของน้องๆทั้งแปดทีมสุดท้ายค่ะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่น้องๆจะต้องขึ้นมาแสดงดนตรีสดนะคะสามบทเพลงด้วยกันค่ะคือหนึ่งบทเพลงช้าหนึ่งบทเพลงเร็วและหนึ่งบทเพลงบังคับที่จะต้องแสดงถึงการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และในรอบชิงชนะเลิศวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มขึ้นอีกสองท่านค่ะนั่นก็คือครูสลาคุณวุฒินะคะและครูธีรพงษ์ศักดิ์แก้วค่ะรวมไปถึงท่านคณะกรรมการอีกสามท่านที่อยู่กับเราตั้งแต่รอบแรกนะคะนั่นก็คือครูเทียมชุติเดชทองอยู่ค่ะครูแดนบุรีรัมย์นะคะและก็ครูเรืองยศพิมพ์ทองค่ะซึ่งท่านคณะกรรมการทั้งหมดนะคะจะร่วมให้เกียรติตัดสินในรอบชิงชนะเลิศวันนี้นะคะและให้คำแนะนำกับน้องๆทุกทีมเพื่อนำไปพัฒนาวงดนตรีของตัวเองต่อไปค่ะแต่ว่าตอนนี้ด้านหลังของพลอยนะคะเวทีของเราใกล้จะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมการแสดงจากน้องๆทีมแรกกันเลยค่ะ
ครองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องล่องไหลไม่เว้นเดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญ เด่น งามใดจะเหมือน
บางปะกงนะคงขึ้นลงลงใจอนงก็คงและเรื่องกะล่อน ปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนาเลยจางจากจรใจนารีสวยสดคงโคตรดังลำน้ำ
มือซอว่าจะไม่ฟังนะฮะมาฟังสักหน่อย นะฮะมือซอก็โอเค วันนี้ทำคะแนนได้ครับ วันนี้ยังไงก็แล้วแต่ขอให้เด็กๆพนมสารคามโชคดีนะครับ
เด็กคนนี้ซุ้มเสียงดี เสียงร้องหวานเย็น คล้ายต้นฉบับ มีบ้างเล็กน้อยก็คือ ถ้าเป็นภาษานักร้องก็ว่าบอดเสียงต่ำ เคยรวมเรียมเรียบฟัง นะลูกนะ ยังไม่ออกนะครับ คือแล้วก็นึกนาย สองตัว นอกนั้นดีนะ ต้องปรับตรงนี้นิดหน่อย
อ่ะเข้าสู่เพลงเลยนะครับ ขวัญเลียมเพลงแรกสำหรับโชว์ไม่มีอะไร ที่คอมเมนต์ขอให้ผ่านเลยครับ เพลงแรกครับทำได้ดีครับ รักจังที่บางปะกงเช่นเดิมครับสโร่ธรรมรินขึ้นมาแล้วไม่พร้อมครูก็หักอีกหนึ่งคะแนนครับ ขอให้หนูโชคดีครับ
เปรียบเทียนสิ้นแสง ยามแรงลมเป่า ชีพดำอับเฉาเหมือนเงาไรดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บนบูชาโรงเรียน เป็นบุญคุณยินดีทดแทน นี่เป็นความแค้นชำระไม่ง่าย ฉันมอบพรหมจารี คุณเหยียบขยี้ทำลาย
โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดิน
มีการเล่นที่มี dynamic ดังตรงไหนเบาตรงไหนตรงนี้ถือว่าทำได้ดี อันนี้ขอชื่นชมนะครับ
เพลงพระราชนิพนธ์ร้องได้ดีนะครับ แล้วก็การแต่งตัวบุคลิกถือว่าลงตัวกับการนำเสนอเพลงนี้
เด็กๆครับศรีนครครับครูดีใจหนูเข้ามาหนึ่งในแปดของประเทศนี้ ไม่ใช่หนูไม่เก่งหนูเก่งมาก แต่งานทุกงานย่อมมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆขอให้หนูโชคดีครับ
Now let me say just something to be care to check the trouble and the care of the day away.
เป็นฉัตรแก้วฉัตรทองของไทยทั้งชาติบริสุทธิ์สะอาดจากราชประสงค์ แผ่นดินร่มเย็น เพราะบารมีพระองค์ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าไกล
การเรียบเรียงเสียงประสานทั้งหมดเลยชมเลยทั้งหมดตั้งแต่เพลง โอ เอ เซ พระบารมีปกเกล้าแล้วก็เพลงใจสารภาพการเรียบเรียงเสียงประสานดีมากเครื่องปงเครื่องเป่าอะไรแน่นปึ๊ก
มามองถึงแม่ทัพนะครับก็คือตัวนักร้องก็โอเคแหละอาจารย์เรืองยศบอกแล้วเพลงพระราชนิพนธ์ โอ ไอ ซี นะฮะ ถือว่าเก็บตัวเมโลดี้ทำนองได้ถูกต้อง
ดนตรีเขาสุดยอดมากแต่นักเต้นวันนี้ ต้องปรับ เก็บดนตรีให้ได้อย่างนั้นจะขัดใจครูเรืองยศเขานะฮะก็จะบอกว่าเด็กนักเต้นครับวันนี้เรายังสู้ดนตรีไม่ได้ในเพลงเร็วพยายามอีกนิดครับโคกสูงครับขอโชคดีครับ
พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปานยินเสียงบรรเลงกับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางเด้อพี่เด้อเจอสาวสาวขาวผ่องอย่ามีสำรองกันเด้อพี่เด้อ
วิธีการเล่นเพลงที่มันหวานอยู่แล้วเนี่ยเพลงที่มันเพราะอยู่แล้วเนี่ยบางทีการจัดเรียบเรียงเนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้เพลงมันน่าฟังหรือไม่น่าฟังนะครับก็ขอชมเครื่องเป่าเพลงนี้ก็สามารถ control ตามเพื่อนได้อยู่แล้วก็ค่อนข้างพร้อมเพรียงดีนะครับแต่ถ้าเพิ่มความคมได้อีกสักนิดหนึ่งจะดีนะครับก็ขอให้โชคดีครับ
นะฮะร้องเพลงพระราชนิพนธ์ก็เพราะร้องคิดถึงบ้างเนื้อก็เพราะ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเพลงพระราชนิพนธ์น่ะเหมือนเราเสียงเราเบาไป พอเบาแล้วสู้ดนตรีไม่ได้ลงเสียงต่ำฟังไม่ได้ยินเลย ต้องแก้เรื่องพลังนะครับ
รอบแรกครูชื่นชมเหลือเกิน รอบแรกสร้างความประทับใจให้ครูมากๆอยู่นะจริงๆแล้ว ชอบรอบแรกมากกว่ารอบนี้ครับขอโชคดีครับ
เดือนแสงเดือนผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญ เด่นงามใดจะเหมือน
ยงรถด่วนขบวนสุดท้าย บอกเตือนเหมือนกำหนดหมายหยาดน้ำตาไหลนองหน้า ขออำลาแล้ว
วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ
สวัสดีครับเด็กๆนวมินทร์เตรียมน้อมครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่า นวมินทร์เตรียมน้อมวันนี้ตั้งแต่เจอกันมาวันนี้ top form ที่สุดครับ
ก็ถือว่าน้ำหนักเสียงดี ก็มีอยู่ช่วงแค่เสียงสูงเท่านั้นเพลินพิษเพลินอยู่ไม่รู้เรื่องตรงนี้นะนอกนั้นดีนะครับ
โรงเรียนนี้คะแนนโชว์รอบแรกมาเป็นลำดับหนึ่ง คุณควรไปแต่งมาให้มันดีที่สุดคุณมาหนึ่งแล้วอะแล้วพอมาเปลี่ยนทั้งสองเพลงวันนี้คะแนนโชว์ไม่ได้ช่วยอะไรวงเลยขอให้โชคดีอันนี้เตือนสติครูนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวจิตเสียงน้ำตำผิวนวล ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเราชื่นช่ำคำช้ำสุขทวี
ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องทำไมได้เห็นหน้าน้องพี่คลั่งละเมอละเมอเข้าพรรษาบนฟ้าก็ครึ้มเมฆฝนตกเสียจนถนนน้ำนองเออโคลนฝนพรำพี่จำมาหาเธอไปแล้วไม่เจอพี่แทบจะกินยาตาย
ในภาพรวมนะครับพนมทวนวันนี้ถือว่าค่อนข้าง มีความแม่นยำและคม นะครับ ในในเรื่องของการโชว์ส่วนดนตรีต่างๆ
ครูประทับใจกับนักร้องหญิงที่ร้องคอยพี่ที่บ้านแผนนะเพราะว่าเพลงนี้ร้องยากนะฮะที่ต้องไต่เสียงสูงขึ้นไปเนี่ยถ้าไม่ถึงก็คือเพี้ยนไปเลยนะฮะแต่นี่ทำได้ดี
โอเคแก้งานมาได้ดีนะฮะเพลงแรกคุณให้ผ่านครับโดยที่มองเห็นวงพนมทวนเล่นดีกว่ารอบแรกขอให้คุณโชคดีครับ
ฉันมองแค่เขานั้นมีเสน่ห์ ฉันมองความเก๋ เขาเพียงหน้าพิษ ไม่เคยคิดไป นอกใจเธ
สักนิด
นวลแสงนวลผ่องงามตา แสงจันทรา ส่องเรื่องฟากฟ้าไกล
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบุมบามทำบุมบามทำบุมบามเดียวเขาพลางบนบานและนะขอให้เป็นโสดที่เธอหล่อเท่ขนาดนี้น่ากลัวจะมีแฟนเยอะเป็นโสดที่เธอเอาละโว้ยเอาละวะ รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน ลืมน้ำพริกกับยอดกระถิน ที่บินสูงกว่าขึ้นมาบ้านเรา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีมอบให้กันเสมอเด้อคนบ้านเรา
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของน้องๆทั้ง แปด ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบในวันนี้ค่ะ อีกอึดใจเดียวเดี๋ยวเราจะได้ทราบผลกันแล้วนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยท่านคณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่ค่ะ แต่พลอยว่าบรรยากาศตอนนี้นะคะ โอ้โห ทุกๆคนในฮอลล์รวมไปถึงพลอยเองทีมงานเอง แล้วก็ทุกคนที่มาให้กำลังใจน้องๆในวันนี้ คงจะตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไม่แพ้กันอยากจะทราบผลกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นระหว่างที่ท่านคณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนน เราไปชมการแสดงบนเวทีกันก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ
หล่นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝน ถล่
ลำดับต่อไปนะคะจะเข้าสู่ช่วงเวลาการประกาศผลการประกวดดนตรีลูกทุ่งสพฐสานต่อมรดกไทยประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะเราจะขออนุญาตประกาศ สาม รางวัลใหญ่เลยนะคะคือรองชนะเลิศอันดับสองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศนะคะแต่โรงเรียนไหนที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจเพราะเดี๋ยวเราจะมีการประกาศรางวัลสำหรับรางวัลชมเชยและรางวัลปลอบใจให้กับน้องๆนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับในการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งสพฐเฉลิมพระเกียรติสานต่อมรดกไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แก่ โรงเรียนไหนครับ โรงเรียน โคกสลุงวิทยา จากจังหวัด